สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูวันทนาพาหนูเก่งอีกแล้วนะคะ กับวิชาภาษาไทย เรื่องเครื่องหมายทัณฑฆาตค่ะ เด็กๆคงแปลกใจใช่ไหมคะ ว่าเครื่องหมายทัณฑฆาตคืออะไร ถ้าหนูอยากรู้แล้ว ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะมารู้จักเครื่องหมายทัณฑฆาต เราก็มาฟัง มาเล่นเกมดาวินชีเด็กถอดรหัสกันก่อนค่ะ มาดูข้อ1กันนะคะ คำถามมีอยู่ว่า คุณครูมีรูปให้2รูป แล้วให้หนูทายคำที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตหรือการันนั้นนะคะ มีอยู่2พยางค์ รูปแรกเป็นรูปดาวค่ะ รูปที่2เป็นรูปผู้หญิงยิ้มอย่างมีความสุข ทายดูสิคะว่า2พยางค์มันจะเป็นคำว่าอะไรบ้าง ติ๊กตอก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  เฉลยค่ะ คำว่าดาวศุกร์นั่นเอง มาดูข้อ2กันค่ะ ข้อ2มีรูปแรกเป็นรูปกาน้ำนะคะ รูปที่2เป็นพี่ตูนบอดี้สแลมค่ะ สองรูปนี้มารวมกันแล้วเป็นคำสองพยางค์ที่มี การันด้วยนะคะ จะเป็นคำว่าอะไรดีนะ ติ๊กตอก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  เฉลยค่ะ คำว่าการ์ตูน การ์ตูนมีรอเรือ การันนั่นเองค่ะ เกมดาวินชีข้อที่3ค่ะ มีรูป3รูปนะคะ รูปแรกเป็นรูปไดร์เป่าผมค่ะ รูปที่2เด็กคนนี้หัวโน ไปโดนอะไรมาเนาะ รูปที่3เป็นรูปเสา เสาสี่เสาเลย เอา3คำนี้มารวมกันเป็นคำว่าอะไรดีนะ ติ๊กตอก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  เฉลยค่ะ คำว่าไดโนเสาร์นั่นเองเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เมื่อเราสนุกจากเกมแล้วนะคะเราก็มาดูเรื่อง ทัณฑฆาตกันค่ะ อันนี้ทัณฑฆาตทอทหารไม่หันอากาศนอเนนทอนางมนโท คอละคังสระอาตอเต่าอ่านว่าทันทฆาตนะคะ มาดูความหมายของทัณฑฆาตกันค่ะ ทัณฑฆาตหมายถึงชื่อเครื่องหมายสำหรับค่าอักษรที่ไม่ต้องการออกเสียงค่าไม่ได้ค่าจริงๆนะคะหมายความว่าไปทำให้เสียงของอักษรนั้นไม่ออกเสียงนั่นเองค่ะ และเครื่องหมายที่หนูเห็นนี้เรียกว่าเครื่องหมายทัณฑฆาตค่ะเด็กๆและคำที่พวกเราคุ้นเคยกันก็คือคำว่าการัน การันจะหมายถึงตัวพยัญชนะที่ไม่ออกเสียงซึ่งมีไม้ทัณฑฆาตกำกับไว้เท่ากับว่าถ้าทัณฑฆาตอยู่บนพยัญชนะใดจะเรียกว่าการันทันทีค่ะเด็กๆมาดูตัวอย่าง ตัวการันตัวสอเสือการันนะคะในคำว่าหงส์ค่ะเมื่อเราเอาสอเสือมาวางไว้หลังงองู แล้วมีตัวทัณฑฆาตสอเสือจะไม่ออกเสียงนะคะก็เลยอ่านว่าหงส์ค่ะ ยกตัวอย่างตัวการันนะคะ คำว่าดาวสุกรข้างบนรอเรือไม่มีการันค่ะก็เลยอ่านว่าดาวสุกรแต่ถ้ารอเรือ การันเมื่อไหร่จะอ่านว่าดาวศุกร์ทันทีค่ะเด็กๆ ตัวข้างบนก็คืออ่านผิดนะคะตัวข้างล่างอ่านถูกค่ะ ต่อไปนะคะ คำว่าการ์ตูนถ้ารอเรือไม่มีการันเมื่อไหร่จะอ่านว่าการตูนทันทีค่ะแต่ถ้ารอเรือมีการันอ่านว่าการ์ตูนค่ะ ยกตัวอย่างอีกนะคะตัวอย่างคำว่าสงกรานต์ค่ะตัวข้างบนไม่มีตอเต่าการันนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยอ่านว่าสงกรานต์ค่ะ ส่วนตัวข้างล่างตอเต่ามีการันก็เลยอ่านว่าสงกรานต์ค่ะคำข้างล่างเขียนถูกต้องนะคะ ต่อไปเป็นตัวอย่างคำที่มีตัวการันต์1ตัวค่ะ คำแรกอ่านว่าเสามีรอเรือเป็นการันต์ค่ะ คำที่สองคำว่าสิทธิ์ยอยักษ์การันต์ คำที่สามโจทย์ยอยักษ์การันต์ค่ะ และคำที่สี่รถยนต์ต่อเต่าการันต์ คำที่ห้าคำสุดท้ายพระสงฆ์คอละคังการันต์ค่ะ ตัวอย่างคำที่มีตัวการันต์3ตัวค่ะ คำว่าพระลักษณ์นะคะ สังเกตว่าสอฤษีมอม้านอเนน จะไม่อ่านนะคะ ไม่ได้อ่านว่าพระรักสมนะ อ่านว่าพระลักษณ์เฉยๆค่ะ ต่อไปครูวันทนาจะพาหนูอ่านคำที่มีตัวการันต์ค่ะ ซึ่งหนูจะต้องจำให้แม่นเลยนะคะ เพราะเราจะใช้ในภาษาไทยตลอดชีวิตของเราเลยค่ะ คำแรกคำว่าวันเสาร์ค่ะ คำที่สองคำว่าการ์ตูน คำที่สามคำว่านรินทร์ คำที่สี่คำว่าฮอร์โมน คำที่ห้าคำว่าศักดิ์สิทธิ์ คำที่หกคำว่าสำริด คำที่เจ็ดคำว่าบริสุทธิ์ และคำที่แปดคำว่าอิทธิฤทธิ์ค่ะ ต่อไป คำว่ามหัศจรรย์ อาทิตย์ แพทย์ อินทรีย์ กษัตริย์ ซื่อสัตย์ เจดีย์ และสุดท้ายคำว่าอาจารย์ค่ะ สรุปนะคะ สัญลักษณ์ที่หนูเห็นนี้เรียกว่าเครื่องหมายทัณฑฆาตค่ะ และเมื่อทัณฑฆาตไปอยู่ข้างบนพยัญชนะใดจะเรียกว่าการันต์ทันทีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม เครื่องหมายทัณฑฆาตหรือตัวการันต์ไม่ยากเลยค่ะ เพียงแต่ว่าหนูจะต้องอ่านบ่อยๆ ฝึกอ่านฝึกเขียนบ่อยๆ เพื่อให้จำได้ว่าคำไหนมีตัวอะไรเป็นตัวการันต์บ้างเท่านั้นเองค่ะสำหรับวันนี้ครูวันก็ขอจบเครื่องหมายทัณฑฆาตหรือตัวการันต์แค่นี้นะคะ พบกับครูวันทนาพาหนูเก่งได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ